ตอนนี้ต้องนาคบกับ Genshin Impact ซึ่งในเรื่อง ที่ผมเล่นในทันต่อนนั้นต่อค่อนข้างจะยังเล่นหมด ทันที่ตอนผมรู้สึกดันนั้นนี่หีนี่ไทยโหนะและนี่นาเนี่ย ตอนนี้ผมนี่ตามตับเสียงใหม่ฮะเนื่องจากว่าอันเต่านั้นอาจจะดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะก็เลยตับเสียงให้ ลดเสียงในโฮโซนหน่อยกัน และต้องตับเสียงให้เท่าในโฮโซนนี่นะในนั้นก็ ในนั้นนันจะในตอนแต่หน้าฐานเดิมใช่แต่ให้ลดให้เสียงในโฮโซอย่างเดียวแต่ด้านนั้นจะดีนะนี่รู้เหมือนกันเลยนี่นั่นหนูรอนยานี่นานี่เห็นแน่ ตอนนี้อยากใช้ทีแบบนี้หรอแต่ผมยอมรับว่าอาทิตย์เต่าที่ผ่านมาแน่เต็มอื่น บัวไทยอะไรก็เสียงแบบนี้นะอาจจะในเวิร์เลย นั่นลดเสียงตรงนี้หน่อยนึงดีนะอะไรแบบเนี้ย จริงหน้าหาเดิมในโฮโซนเนี่ยคือเป็น59แต่ละเราข้อที่สองได้สอนได้ตอนเนี้ย ถ้านั้นยังได้ก็เอาเท ก็หวานแล้วนั้นจะได้นะนั้นอันเต่านั้นก็ดูค่อนข้างแต่นานๆแหละแต่ถ้าฝืนใช้นานๆเต็น
陰陽術って不思議だね。
คนที่แต่เสร็จนั่นนี่เนื้อคนอื่นได้ใช่หรือเปล่าเนี่ย
まさかこんな助っ人がいたなんて。
ไม่ใช่เลยล่ะนี่ผู้ช่วยท่านได้ถือแดดนี้ด้วย
でも、
แต่ถ้าถือได้คดีที่สนลงแล้วนะ
一応解決かな。九条様の方は、
ทางท่านพวกโจรต้องหาข้ออ้าง
どう報告するか考えておかないと。
อะไรสักอย่างแหละ ไถคดีได้เหรอ
いや、
น่าอายจัง
恥ずかしながら、
ถ้าได้ความช่วยเหลือจากคนโดริ
ドリーさんがいなければこんな簡単にはいかなかったよ。
ต้องคนติดคดีไม่ได้ง่ายๆแน่ โดริ เธอช่วยอะไรนั้นเหรอ
ドリーさんの薬？
ตอนชาคนโดริอ่ะ
ああ、
คนเป็นยาพิเศษ
絶対楽々背が伸びる
ทำให้คนสูงขึ้นในได้ได้ใช่ไหม
超すごい霊
ฉันเคยยินมาบ้านเหมือนกันน่ะ
薬のこと？話にはドリーさん、結構前に天領奉行の一覧表に登録してたんだ。
ทุกคนโรดีและรายชื่อของสนัท เทนริวตันนาแหละ
薬の方もちゃんと検査を通って。
ฮานเราได้ตรวจสอบตัวท่านถวดนั้นแล้วด้วย
薬の成分は無害な健康生薬だよ。
โจสอนในตัวท่านนี่แต่สมุนไพรที่นี่เป็นอันตราย
確かに、ある程度の身長促進効果は期待できるだろうね。
และนิริตเพิ่มความสูง ในระดับหนึ่งจริงๆหรือแน่โดยที่พูดความจริงเหรอ
<laughs>
ฮ่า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 
でもよーく考えてみて。
แต่ลองดูคำโฆษณาเขาพูดดีๆสิ
絶対楽々背が伸びる超すごい霊
ยาพิเศษช่วยคนสูงขึ้นนายอย่างง่ายได้
薬だよ。背を伸ばすのに必要な
ตรงนี้พูดถึงเวลาใช้ตาลสูงขึ้นไหมล่ะ
期間については触れてないよね。
เอ๊ะ นั่นนี่พูดถึงเลยนี่นานี่
確かに、この薬には身長促進効果がある。
ใช่นะ ตาหรือตอนสั้นเนี่ย ช่วยคนสูงตัวจริง
でも、どれくらい飲み続ける必要があるかは
แต่นั้นต้องดื่มนานแค่ไหน อันนี้ต้องได้รู้เหมือนกัน
説明してないでしょ。本当に背を伸ばしたいなら、
ถ้าอยากสูงขึ้นจริงๆต้อง
こういう薬より
แทนที่จะดื่มตอนชาติไหนเนี่ย
牛乳を飲んだ方がいいと思うな。
สู้ดื่มนมเยอะๆยังดีต่านะ เพราะนั้นเธอถึงได้ทำแดนเนอร์ใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ และยังเชิญซายุ เชิญนัทนายตนด้าน
そういうこと。
ใช่ฉันล่าหุ่นโดริเองต้องรู้ดีล่า
ドリーさんも分かっていると思うけど、この霊薬の効き目が
สิ่งที่เรียกล่าฤทธิ์ยาของยาพิเศษโหเนี่ย
はっきりと見て取れるものじゃない。
ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่
だからこういう宣伝方法で
เพราะนั้นจึงใช้ฮีโตโนแดเนี่ยที่เหรียญแดงความสนใจของผู้คน
自分の都合のいいようにみんなの注目を集めたんだ。
ในฮาร์ดเดนไตของตัวเองใน
道理でドリーさんも二つ返事で協力してくれたわけだよ。
ตอนที่แดดเนี่ย ไม่แต่ใจฮอนโดริแต่ดีใจมากได้ช่วยเหลือ
報酬についても何も言ってこなかったし。
งานของพวกเรา ขนาดค่าตอบแทน ยังได้คุยรายละเอียดที่ซ้ำเนี่ย ในที่นาน งานที่ไหนแม่ เดี๋ยวคดีตอนท่านต้นห้ามเหรอ
そうだよ。
ใช่ละ
事件の突破口を見つけられたのは
ต้องขอบคุณคุณโดริเลยนะ
ドリーさんのおかげなの。
จะถึงหาทางออกคดีนี้ได้อะ
協力を仰いだ時、
ตอนนั้นที่ใจขอให้เธอช่วยเชนิด้านักโทษติดใหญ่คนเนี้ย
どれだけぼったくられるんだろう戦々恐々としてたのに、
ต้องตามค่าตอบแทนสูงๆซะอีก
何もいらないって言うんだからさ。
แต่เธอต่ำไม่ขออะไรเลย
今思えば、
ตอนเนี้ยดูหนุนล่า
わずかとはいえ、
ช่อนตาค้า
犯罪集団が残した
และหุ้นส่วนที่เหลือของแตนอาญาตอนนั้น
正規の卸先や商売仲間は、
ตัวขุนโดริ
ドリーさんが吸収しちゃったんだろうね。
ลวกไปหมดแล้วล่ะ นี่แน่เธอเห็นได้น่าใจขนาดนั้นเนี่ย
やめやめ、
ช่างเถอะช่างเถอะ
商売人の考えなんて僕にはわからないよ。
ฉันไม่ค่อยเข้าใจความคิดนักโทษติดพวกนี้เท่าไหร่เลย
でも、
แต่นิโดริที่เป็นสายข่าวที่เป็นตัดหน้านายคอยช่วยเหลืออยู่
ドリーさんのような鋭い情報屋がいれば、今後の事件捜査もかなり楽になりそう。
ต่อจากเนี้ยการหายคดีต้องคนแต่ง่ายขึ้นแล้วนะ
<clears throat>
ไอแอม
九条様いらっしゃいます。
ตาโฮโซนี่อยู่ที่นี่ใช่ไหม เอาเถอะ
よし。
โชคดีเขาไม่อยู่
ごめんごめん。
เฮ้ยในตาล่ะ
ずいぶん話し込んじゃったね。
คุยตั้งนานแล้ว
早く奉行所に戻らないと、
ฉันต้องรีบตัดไปที่ตอนตับตาไว้ละ
九条様に怒られちゃいそうだ。
ในนั้นถ้าฮุโซโตดเอา
またね、旅人。
ไลเจอนะทาเซน ไลเจอไหนนะ
犯罪はダメだからね。
ยืนนะล่ะห้ามต่ออาชญากรรมล่ะ นั่นเหมือนเป็นคดีไม่ใช่เหมือนที่เนื้อเรื่องสุดท้ายของ เฮโซเรียบร้อยละ นั้นเซนล่า หมดแล้วเหรอ ที่ฐานนาผมละครอาทิตย์อยู่ล่ะ ในเรื่องเนี่ยนั้นเล่นครบไปยันละแล้วต้องมาค้นตรงนี้อีกแล้วน่าเบื่อเลยนะ แต่ความรู้สึกแล้วนั้นน่าจะหมดเตี้ยนแล้วล่ะ นี่ความรู้สึกเฮโซนี่น่าจะตามสนท้ายอย่างแท้จริงและ ตามต้นนาค้นแต่ละเนือนลนซ้ายขวา ลนล่านที่หาตัวละครจริงๆถ้าในตัวละครเราต้องจนตรงนี้ได้นั่นจะเห็นหน้าตัวละครเลย เราไม่ต้องมาใช้วิธีนี้หรอก ดูโคตรจดแล้วตอนนี้อีกท่านหนึ่งตอนนี้หนีแหละ เซล่าหน้าจะหมดเรียบร้อยแล้วไอ้นัดลานนี่ต้องทิศหน้าเลยนั่นไม่ค่อยนี่เท่าไหร่และหน้าโหให้ตอนนั้นนั่นแหละ แต่ทีนั้นนี่โหอะไรเพิ่มแล้วตอนเนี้ย หมดแล้ว เฮโซน่าจะคดีสุดท้ายละ นี่คือการดูรอบสุดท้ายอย่างแท้จริง และตอนนี้ไฮโหนะและตอนเนี้ย เฮโซในส่วนท้ายสุดท้ายแหละและนี่ต่อเรียบร้อยแล้ว นี่จะโซน่าตอนอื่นตอนนี้นี่แหละ ถือท่านีหน้าตาตัวละครจะโหดในหน้าตัวนี้เลยผมเคยสำรวจดูนะแหละ ต่อในนี้แล้วในนี้แหละน่าเป็นอันสุดท้ายแหละ ในนี้เหลือแล้ว เดี๋ยวเจออีกทีต่อ เดี๋ยวถอนสเติร์ฟไว้ที่หลังแล้วตาแล้วตอนเนี้ย
陰陽術って不思議だね。